สวัสดีครับ วันนี้เริ่มต้นจาก ขนส่งใหม่จังหวัดระยองนะครับ วันนี้จะ ปั่นชมวิว ไปซื้อน้ำเต้าหู้นะครับแต่เริ่มต้นจากนี่ผมก็มา โชว์ตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นโรงแรมนะครับ ใกล้กับขนส่ง แต่ก่อนนี้ไม่มีนะครับ ก่อนหน้านี้ ใครที่มาระยองก็ต้องนั่งรถ ต่อเข้าในเมือง แต่ตอนนี้เนี่ยมี โรงแรมให้พักแล้วครับ สมมติว่ามาถึงระยองถึงขนส่งมืดเนี่ยก็มีโรงแรม ตอนนี้ผมก็ปั่นมาจนถึงตลาดวัดโขดนะครับ อันนี้ตั้งใจว่าจะมาหาอะไรทาน เลยปั่นมาเรื่อยๆ แต่ เส้นทางที่มาตอนที่มานี้มันยังไม่สว่างนะครับ งั้นแสงก็จะไม่พอ อันนี้ก็ปั่นดูก่อนครับว่ามีอะไรที่น่าซื้อบ้าง นี่ก็ มีแม่ค้านะครับ เขาก็มาวางขาย ทั้งในตลาดแล้วก็ ริมฟุตบาทครับ ผมก็ปั่นเรื่อยๆดูว่ามีอะไรที่น่า กินบ้าง วันนี้ตั้งเป้าไว้ สิบ กิโลนะครับ ปั่น ช่วงเช้าอาจจะตื่นสายหน่อย แล้วก็กลัวว่า จะกลับบ้านไม่ทัน นี่ผมก็เห็นหมูปิ้งไว้แล้ว ตั้งเป้าไว้ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยว อันนี้ด้านซ้ายมือก็เป็นวัดโขดนะครับ เป็นกำแพงวัด ไปต่อก็ไม่มีอะไรออกสายสุขุมวิทนะครับ ก็ เลี้ยวกลับดีกว่า เดี๋ยวไปซื้อของนะครับ ลองไปดูว่ามีตั้งใจ น่าจะเป็นน้ำเต้าหู้ครับ อืม น้ำเต้าหู้นี่ก็อยู่ตรงตลาดตรงข้ามกับวัดโขดนะครับ เยื้องๆกันหน่อย เมื่อกี้ปั่นผ่านมาเห็นเหมือนว่าจะขายดีนะ มีคนซื้อเยอะ นี่ ผมก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวลองมาซื้อ ลองทานดูนะครับ อืม คนยืนรอกันเต็มเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองจอดแล้วซื้อดูครับ น้ำเต้าหู้สองหวานน้อยนะ
เครื่องไหมคะ ไม่ใส่เครื่อง
ครับใส่เครื่องแต่หวานน้อย
ใส่เครื่องหวานน้อยสองเนาะ
ครับ เออเอานี้ด้วยสิบบาท
ไปเท่าไหร่นะคะ
สิบบาท
บาท สามสิบ
หมูปิ้งนี่ตอนปั่นมาผมเห็นแล้วนะครับ เป็นเจ้าเล็กๆ คิดว่า จะอุดหนุนเจ้านี้ครับ ลองซื้อกินดูครับว่า อร่อยไหม แต่ ตอนปั่นขามาเนี่ยก็เห็นจัดวางไว้ดูดีนะครับ น่าซื้อ เดี๋ยวว่าจะซื้อสักหกไม้ อืม ถึงแล้วครับ
ไม้คะ
หกไม้ครับ
เดี๋ยวไหมคะ
ไม่เอาครับ
สามสิบหกค่ะ ขอบคุณค่ะ